สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่หมอออมมี่อีกแล้วนะคะ คนเดิมนะคะวันนี้เราจะมาในหัวข้อว่าคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย คุณอยากรู้ใจเขาจังเลยอะว่าเขาเจ้าชู้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับใครที่คิดอยู่ว่าสงสัยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะ เชื่อมั่นในไพ่ออราเคิลสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ แล้วเลือกการ์ดตรงหน้าได้เลยค่ะ1 2 3เลือกเลยค่ะ มาค่ะเลือกเลยนะคะ การ์ดใบนี้นะคะ เขาเจ้าชู้ไหมเนี่ย เอ้ย อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเอาจริงๆถึงเขาคนนี้ค่ะ อาจจะมีคุณอยู่ในนั้นก็ได้ หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่อาจจะมีทำผิดข้อตกลงบางอย่างไปบ้าง หลงลืมไปบ้าง อะไรอย่างนี้เผลอเรอไปบ้าง อาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ เอาเป็นว่าเขาก็แค่คุยๆหรือเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มีบ้างเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆนะคะ อะไรประมาณนี้นะสำหรับคุณกองนี้ก็มีบ้างเบาๆ พอหอมปากหอมคอนะคะ <laughs> เล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ การ์ดนะคะ ใบที่2กองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เจ้าชู้ไหมไม่นะ ถ้าเขาหยุดแล้ว แม่หมอว่าอันนี้เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ที่แบบเอาเขาอึดอัดใจไหมมันก็มีบ้าง อาจจะเจอถูกใจเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรถ้าเขาหยุดแล้วคือ หมายความว่าเขาแต่งงานแล้วอะค่ะเขาก็จะไม่ทำให้ผู้หญิงคนเนี้ยเสียใจนะคะประมาณว่าหยุดแล้วหยุดเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างอึดอัดใจในที่นี้ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะมีใครใครต่อใครนะ อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ย เราไม่คิดจะทำอะไรแบบนั้นนะเธอไม่ต้องมาระแวงอะไรประมาณนี้ก็ได้ในอารมณ์แบบนี้นะคะ ในตรงนี้นะเขาไม่คิดที่จะมีใครอันนี้ดีเวอร์อะคือเหมือนแบบหยุดแล้วหยุดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกองที่3การ์ดใบนี้นะคะ จะหยุดไหมเนี่ยหยุดไหมเนี่ยหยุดไหมเนี่ย <laughs> อ่ะอาจจะดูนิ่งๆเผินๆไม่มีอะไร ถามว่ามีไหมพอมีนะ อาจจะมีแบบถ้าเพื่อนช่วยถ้าไม่ใช่ใช่ถ้ามีเพื่อนนะคะมาขอความช่วยเหลือเขาก็จะช่วยนะเหมือนเขาจะไม่ช่วยเหมือนจะไม่อะไรอะไรนะมีค่ะเรื่องการเงินอะไรประมาณนี้อาจจะมีให้บ้างช่วยเหลือเพื่อนบ้างอะไรแบบนี้หรือคุยกันแบบในสถานะเพื่อนสองเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับคนคนนี้เขาเจ้าชู้ไหมอ่ะไม่นะคนคนนี้ดูนิ่งๆนะคะแต่ถ้าใครเข้ามาคุยเขาก็โอเคคุยได้ขอความช่วยเหลือหน่อยสิอ่ะโอเคฉันช่วยเธอได้ฉันก็จะช่วยอะไรประมาณนี้แนวนี้มากกว่าค่ะหรือแบบคุยแบบเพื่อนซะมากกว่าอารมณ์คือเพื่อนอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้เลยจ้ะ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้มากันแบบรวดเร็วนะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เจ้าชู้แค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะอ่ะถ้าใครอยากรู้เจาะลึกนะคะ ก็ทักส่วนตัวกับแม่หมอก็ได้ จะเป็นดูกราฟชีวิตจากวันเดือนปีเกิดเบาๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งจากวันเดือนปีเกิดเนี่ยจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนแปลงแน่นอน ชัวร์ๆเลยก็คือวันเดือนปีเกิด อาจจะหน้าไพ่เนี่ย อาจจะเป็นเหตุการณ์ช่วงนี้มันคือปัจจุบันมันไม่ใช่เขาอะทำกับคุณเป็นอย่างเงี้ยกับคุณอะตลอดชีวิตหรอกนะ อะไรประมาณนี้นะคะทำไพ่ก็คือแบบมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยนะคะ หรือ มันไม่ได้ตายตัวเนาะหน้าไพ่อะค่ะ ก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดทุกสถานการณ์ แต่มันเป็นแค่ช่วงเวลาช่วงสั้นๆแค่นี้เองนะอ่ะโอเคค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ